วันนี้ขอเสิร์ฟความฟินแบบเนียนนุ่มกับคัสตาร์ดบ็อกซ์ ชิ้นโตเนื้อเด้งดึ๋ง หอมหวานนุ่มละมุนละลายในปาก ได้รสคาราเมลเข้มข้นเต็มคำ แถมยังไม่หวานเกินไปด้วย เมนูนี้ทำขายได้ง่าย มีไม่กี่ขั้นตอน ต้นทุนชิ้นละประมาณ สามสิบสาม บาทเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วมาดูวิธีการทำพร้อมคำนวณต้นทุนกันอย่างละเอียดเลยค่ะ แม่เริ่มจากใส่น้ำตาลทราย สี่ร้อย กรัม น้ำเปล่าเล็กน้อย ลงในกระทะ เคี่ยวจนน้ำตาลไหม้ มีลักษณะใส ยกลงเทใส่ถาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วเตรียมไว้ผสมนมสด วิปปิ้งครีม และน้ำตาลทรายเข้าด้วยกัน ตั้งไฟพออุ่น คนจนน้ำตาลละลาย ใส่กลิ่นวานิลา คนจนเข้ากัน ยกลง ใส่ไข่ไก่ลงอ่างผสม ตีพอส่วนผสมเข้ากัน ใส่ส่วนผสมนม คนพอเข้ากัน จากนั้นจึงใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ไก่เล็กน้อย นำมากรองด้วยกระชอน เทลงพิมพ์ แล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ สามร้อย องศาฟาเรนไฮต์โดยรองน้ำก่อนเข้าอบ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง พักจนเย็นสนิท ตัดเป็นชิ้นใส่กล่องพร้อมจัดเสิร์ฟ มาเคาะต้นทุนกันค่ะ คัสตาร์ดบ็อกซ์สูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด สิบ ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละประมาณ สามสิบสาม บาท ใครจะขายสามารถตั้งที่ราคาชิ้นละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า บาท ปรับราคาตามราคาวัตถุดิบ แพ็กเกจจิ้ง ค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลยอัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ